โอ้โห สวยมากเลยครับ วัดพุทไธศวรรย์วันนี้จะพามาทะลุมิติครับ ไปกันเลยครับ
และข้างในนี้นะครับ เป็นปางพระประธานวิหารสี่ทิศพระพุทธไสยญาตินะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเพราะว่าทางด้านใน จะเหมือนอีกมิติหนึ่งเลยครับ
โอ้โห เรียกว่าเป็นพระอารามหลวงที่มีความใหญ่โตและมีชื่อเสียงอีกวัดหนึ่งในจังหวัดอยุธยาเลยนะครับ ที่นี่ก็คือวัดพุทไธศวรรย์นะครับ แม้แต่ละครเรื่องบุพเพสันนิวาสก็ยังมาถ่ายทำที่นี่ และละครเรื่องอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นยอดพระปราง นั่นก็คือวิหารหลวงนะครับ เป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างขนาด 16 เมตร ยาว 48 เมตร หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเชื่อมต่อกับระเบียงคดที่ล้อมปางประธาน ส่วนท้ายของวิหารยื่นล้ำเข้าไปในระเบียงคด ซึ่งเป็นรูปแบบวิหารที่นิยมสร้างในสมัยอยุธยาตอนต้น วัดพุทไธศวรรย์เป็นอีกหนึ่งสถานที่ในการทำภาพยนตร์หรือละครบุพเพสันนิวาส ตามเนื้อเรื่องวัดนี้จะเป็นสถานที่ฝึกดาบและวิชาอาคมของลูกศิษย์อาจารย์ชีปะขาว รวมถึงทั้งหมื่นสุนทรเทวา ภายหลังเลื่อนยศเป็นขุนหมื่นศรีวิจารณ์วาจา และหมื่นเรืองราชภักดี ซึ่งการะเกดได้ลอดผ่านม่านอาคมของอาจารย์ชีปะขาวเข้ามายังบริเวณวัดแห่งนี้ แต่นี่คือการอ้างอิงจากละครนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับทุกคน วัดพุทไธศวรรย์ตั้งอยู่ริมน้ำเจ้าพระยาทางทิศตะวันตก ตำบลสำเภาร่ม อำเภอพระนครศรีอยุธยา เป็นสถานที่สำคัญในประวัติศาสตร์ สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอู่ทอง หรือสมเด็จพระรามาที่หนึ่ง พุทธศักราช 1896 เป็นพระอารามหลวง ที่พระองค์โปรดสร้างขึ้นเพื่อเป็นพระราชานุสรณ์ในการสถาปนากรุงศรีอยุธยา และเมื่อครั้งที่เสียกรุงศรีอยุธยาในพุทธศักราช 2310 ซึ่งวัดนี้ไม่ได้ถูกกองทัพพม่าทำลายมากนัก ปัจจุบันจึงยังมีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ สิ่งที่โดดเด่นภายในวัดก็คือปางพระประธานมีลักษณะเป็นสถาปัตยกรรม แบบขอมสีขาวสวยงามมาก นอกจากนี้ก็ยังมีสิ่งอื่นๆที่น่าเที่ยวชม แต่ข้อมูลที่แน่นอนนะครับ เกี่ยวกับวิชาดาบ การต่อสู้ดาบเดียวดาบคู่ แน่นอนครับ มีจริงอยู่ที่นี่แหละครับ สายพุทไธศวรรย์ เราจะเคยได้ยินวิชาดาบสายพุทไธศวรรย์ ก็มาจากทางนี้เลยครับ ซึ่งเป็นศิลปะในเชิงการต่อสู้ในการใช้ดาบและเชิงมวยผสมผสานกันครับ โอ้โห เรียกว่าสถานที่แห่งนี้มีความสำคัญมาก และมีความสวยงามโดดเด่น จริงๆข้อมูลมีเยอะกว่านี้นะครับ ผมไม่สามารถอธิบายให้จนครบได้หมด เรียกว่าเอาคร่าวๆแล้วกันครับ เนี่ยครับโอ้โหบรรยากาศเรียกว่า เหมือนเราทะลุมิติมาทางอยุธยาเลยครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวได้เดินถ่ายรูปได้จุใจเลยครับ หากใครไม่เคยมา ก็ลองเข้ามาวัดพุทไธศวรรย์จังหวัดอยุธยาซึ่งไม่ไกลจากกรุงเทพเลยครับ มาชมศิลปะของความเป็นคนไทย โปรดอย่าทิ้งศิลปะไทยช่วยกันบำรุงพุทธศาสนา ผมผู้ดำเนินรายการคือเอออกยา หวังว่าเทปนี้ออกไปจะทำให้คนหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทย และไม่ทอดทิ้งพุทธศาสนา ศาสนาเสื่อมไม่ได้อยู่ที่วัด ศาสนาเสื่อมอยู่ที่บุคคลครับทุกคน สถานที่แห่งนี้มาแล้วคุ้มจุใจจริงๆครับ ได้ภาพเซลฟี่สวยในความเป็นศิลปะของคนไทย อย่าทอดทิ้งศาสนานะครับผมภาพที่สวย ก่อนอื่นฝากกดแชร์กดไลค์และขอเข้าใจหนึ่งดวง เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ